เอาออกนิดนึง สวัสดีค่ะทุกคน ยังไม่มีใครเข้ามาเลย ไปตามเพื่อนมาสิหืใครมาดูแล้วเนี่ย ไปตามเพื่อนมาดี
มันแจ้งเตือนหรือเปล่า
แจ้งเตือนหรือเปล่า สวัสดีค่ะ เบฟมาแล้ว ไปตามเต็งเบฟมาเร็วไปตามลูกคุณหนูมาหน่อย Hi อุ้ม Hello Good afternoon คิดถึง โม ไม่เชื่อหรอก สวย อันนี้ก็จริง ขออนุญาตไม่เถียงนะ
อ๋อที่ฉันคือตรงนี้แล้วก็มีฟิล์มใช่ไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับควีนอุ้มนะคะ
งง
เบฟครับ วันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่องการแจกจำหน่ายขายบัตรนั่นเอง ไม่ต้องสงสัย <laughs> นะคะทุกคนคอนเสิร์ตที่จะเกิดวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะคะ เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของ Miss Grand Thailand นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่พวกเราทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม นะคะ แต่รวมไปถึง คู่จิ้นแห่งปีอ้า รู้หรือเปล่าว่าใครไม่บอกหรอก แค่นี้ก็ต้องรู้แล้วไหม มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะมาขายบัตรนะ ราคาบัตรมีทั้งหมด สาม ราคานะคะ มี สามพันห้าร้อย สองพัน แล้วก็ หนึ่งพัน นะคะ สามพันห้าร้อย คุณจะได้อะไรไปบ้าง สามพันห้าร้อย คุณจะได้ร่วมงานแฟนมีตติ้งที่จะเริ่มขึ้นตอนบ่ายสอง
อืม
นะคะ แล้วก็เลือกที่นั่งโซนด้านหน้าได้หมดเลย และที่สำคัญนะคะ มีของที่ระลึกกลับบ้านด้วยอ่ะไม่พอแค่นั้น เรามีบัตรราคา สองพัน บาท สองพัน บาทเนี่ยไม่ได้ร่วมแฟนมีตไม่ได้ของที่ระลึก แต่คุณสามารถเลือกที่นั่งได้นะ ด้านหน้าเลย แล้วก็บัตร หนึ่งพัน นะคะสำหรับสายเต้น สายลุกขึ้นโยะเยะเฮฮะอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ Good morning. Why you say good morning right now? Now it's good afternoon นะจ๊ะ อ่า
เขาเพิ่งตื่นหรือเปล่า
เขาเพิ่งตื่นหรอ โถเอ้ย เราตื่นมาใช้ชีวิตไปละครึ่งวันเธอเพิ่งตื่น
เราเสร็จแล้วหนึ่งงาน
ใช่ ตอนนี้เสร็จแล้วหนึ่งงานนะคะเหลืองานตอนเย็น เอ้ย ตอนบ่ายดิ ยิงหลอดใช่ เก่งมากยกนิ้วโป้งให้เลย เล็บสวย ทุกคนคะ อย่าลืม F บัตรนะคะ ขั้นตอนการ F บัตรง่ายมาก พิมพ์ราคานะคะ ตามด้วยจำนวนอาทิเช่น สามพันห้าร้อย เท่ากับ หนึ่ง สองพัน เท่ากับ สอง หรือ หนึ่งพัน เท่ากับ สาม อะไรประมาณนี้นะคะ ระบบจะมีการดูดไปเลย แล้วก็ อันนี้ได้ปักหมุดไว้ด้วยปะ ปักหมุด
มีคนปักให้เลยอ่ะ
วิธีการจ่าย
เอาบอกไปแล้วนะ
เอา
ปักหมุดให้ได้ไหม
ตามอุ้มสนุกดีลุ้นว่าจะแต่งตัวแต่งหน้า <laughs> สนุกจริง Everyday ว่าสนุกแล้วออกงานสนุกกว่า ตื่นตอนไหน morning ตอนนั้น โอเค Good afternoon
โหฉันให้พี่คุยกับพี่ช้าง
Good after ยำค่ะทุกคน
อยากกินเลย
Good after you นะจ๊ะไทยแลนด์ พี่แชมเปี้ยนก่อนนะ ไหนพี่แหลมชุมอ่ะ ทุกคนคะไปตามเพื่อนเข้ามาลูกคุณหนูมาหรือยัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวคุยด้วยแป๊บนึง
ลูกคุณหนูเอฟหรือยัง
ลูกคุณหนูเอฟหรือยังอ่ะ ไหนพี่แชมป์หาพี่แชมป์ไม่เจอ
อ่านในกลุ่มเราก็ได้
สวัสดีค่ะทุกคนเข้ามาหรือยังลูกคุณหนูมาหรือยังมีนเบ้บ F มีนเบ้บ F ยังไงคะ ฮะหมายถึงจะเอาตัวอุ้มไปหรอไม่ได้เข้ามาดูก่อนมาดูคอนเสิร์ตก่อน ชอบผมลุคนี้เขาเรียกว่าลุคอะไรดี ลุคปอยหวานหลานย่าโมหนูดูหิวนะลูก ฮะ ทรงหิวข้าวเหรอนี่ไงมาแล้วเดฟมาแล้วไปตามเพื่อนมาลูกคุณหนูมา F หรือยังคือจะบอกว่างานนี้จะเป็นงานที่ ทุกคนสามารถใกล้ชิดกับศิลปินที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะเพราะว่า อุ้ยมีสามพันห้าเท่ากับหนึ่งเย้ ตบอะไรดีตบ <laughs> อย่างงี้นะคะ เกะน่ารักอ่ะ คุณอะไรเลื่อนขึ้นไปอ่านแป๊บหนึ่งเราจะต้องทำการอวยยศด้วยการเรียกชื่อเขาออกมา หาไม่เจอ
ดีใจด้วยนะคะ จะได้เจอควีนอุ้มตัวเป็นไปแล้ว
ควีนอม เธอเธอเตงจะได้เจอเขาแล้วนะเอาหายไปแล้วสามพันห้าเท่ากันหนึ่งอ่า
ของจริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ยห้ามแกล้งนะ อย่ามาหลอกให้ดีใจดิ หนึ่งพันเท่ากับหนึ่งคุณ
เออ
สถิตา แจงกิจ เย
จะบ้อกว่า
น่ารักเจอกัน
มันจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่ทุกคนจะต้องว้าวแน่นอนถ้าเกิดอุ้มได้ร้อง เพราะว่าวันนั้นเราไปเทียบคีย์กันเราได้ไปเลือกเพลงกัน
อย่าไปบอกเขา
<laughs> เรายังขนลุกเลย
มันเป็นคนไทยอยากให้ทุกคนเป็นคนไทยคนแรกน้องน้อยมาแล้วงาม You are very beautiful today. Thank you. ทุกคนคะอย่าลืม F นะคะเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้อุ้มได้ อุ้มได้ขึ้นคอนเสิร์ตแบบที่อุ้มคิดแบบที่อุ้มหวังไว้แล้วและที่สำคัญมันเป็นการแบบกระโดดข้ามกำแพงที่ตัวเองสร้างไว้นั่นก็คือเป็นการร้องเพลงที่ตัวเองไม่คิดว่าจะร้อง มันว้าวแน่นอนอะนี่ขนาดตัวเองยังว้าวเลยอะ
จริง ทุกคนจะคาดไม่ถึงว่า
ทุกคนจะคาดไม่ถึง
อุ้มร้องแบบนี้ได้ด้วยหรอ
ดันดันดันเอาดิอะเอาดิอะ เอาหน่อยทุกคนคะมาช่วยกัน F ได้นะคะบัตรมีสามราคาย้ำอีกรอบ สามพันห้าร้อย สองพัน แล้วก็ หนึ่งพัน สามพันห้าร้อย เนี่ย ได้ร่วมงานแฟนมีตได้ของที่ระลึกแล้วที่สำคัญก็คือสามารถเลือกที่นั่งโซนด้านหน้าได้เลยแล้วก็มีบัตร สองพัน นะคะเลือกที่นั่งได้แล้วก็บัตร หนึ่งพัน นะคะ สามพัน เท่ากับหนึ่งเย้คุณ
สองห้า
เบล น่ารักอ่ะ ควีนอุ้มน้องอุ้มอยู่กับใครน้องอุ้มอยู่กับควีนหมี่นะคะ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือแง่แง่โถเอ้ยมันมีจึ้งกว่านั้นอีก นี่ไปงานไหน
แต่ก็เพราะนะคะลูกทุ่งเขาก็ร้องได
เออ ลูกทุ่งลูกทุ่งก็ร้องได้ร้องได้หมด
้ เออ
หรือว่าอุ้มจะร้องเพลงเกาหลีทุกคนก็จะว้าว
อุบไว้ก่อนอย่าหลุด
เอา อุ๊ยสามพันห้าเท่ากับหนึ่งคุณจิดาภาสตอรี่เหรอเย้ขอบคุณนะคะ มัมหมี่ด้อมลูกคุณหนูมารายงานตัวแล้วน่ารัก ร้องหมอลำเฮ้ยไม่บอก
ทายกันไปเหอะอย่างน้อยสุดท้ายก็ต้องมา
ใช่ มาดูด้วยตาเนื้อมันจึ้งกว่านะ หืมอุ๊ยสามพันห้าเท่ากับสองเย้
เย้
น่ารักอ่ะ เดี๋ยวให้หยิกแก้มทีหนึ่ง เบฟร้องเพลงสากลด้วยนะ เวลาร้องเพลงสากลแล้วเบฟโคตรมีเสน่ห์เลยรู้เปล่าเฮ้ยมันชมกันอย่างนี้ เขินอะ ทุกคนคะสามารถกดได้เลยนะคะพิมพ์จำนวนเอ้ยพิมพ์ราคาบัตรตามด้วยจำนวนยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังอีกหนึ่งรอบอาทิเช่น สามพันห้าร้อย เท่ากับสิบ สองพัน เท่ากับหนึ่งหรือจะ หนึ่งพัน เท่ากับร้อยอะไรประมาณนี้นะคะกินข้าวกับน้ำพริกค่ะหายังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ ทุกคนอุ้มต้องไดเอทแล้วนะ
อืม
<laughs> ไม่รับขนมแล้วนะ
เอ้ยแต่ว่าน้ำพริกหมูกระจกตัวใหม่ก็คือ
อุ้ยอร่อยมากพี่หมีตอนนั้นน่ะที่ออฟฟิศเราที่เขาเอามาให้ลองอ่ะแล้วหนูเอากลับไปกระปุกหนึ่งอ่ะ
ที่เราเทส ไม่ใช่กระปุกค่ะ
กะละมังหนึ่ง
<laughs>
อ่ะยอมรับก็ได้ที่หนูเอากลับไปกะละมังหนึ่งอ่ะหนูกินหมดจริงๆแล้วก็ทุกคนคะจะบอกว่าที่อุ้มอ้วนขึ้นคือตอนแรกก่อนเข้ากองอุ้มเอวยี่สิบเอ็ด แล้วทีเนี้ยบอสให้ขายน้ำพริกปลาสลิด
อืม
ก่อนอันนี้อุ้มไม่เคยกินแล้วคืออุ้มดูแลหุ่นมาตลอดอ่ะพี่หมีแล้วอุ้มขายน้ำพริกล็อตแรกอ่ะแล้วอุ้มอ่ะพูดตอนนั้นยังพูดไม่เก่งอ่ะไม่รู้ว่าจะทำยังไงอ่ะ
ก็เลยกินโชว์
ไม่รู้จะขายยังไงก็เลยกินขายไปกินไปอ่ะแล้วหนูอ่ะ กินไป เยอะอ่ะแฟนคลับจำได้ว่าแฟนคลับซื้อมาให้แบบสิบกระปุกอะไรเงี้ยแล้วคือกินหมดอ่ะแล้วน้ำหนักขึ้นอ่ะพี่หมีจากเอวยี่สิบเอ็ดจุดห้าของหนูอ่ะหนูขึ้นมายี่สิบสี่อ่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ยี่สิบสี่
รีบเลยต่อให้เราจะมีของอร่อยกินแต่เราก็ต้องแต่เราก็ต้อง ฟิตหุ่นแล้วนะ
ไม่ไม่รับของกินแล้วนะทุกคนอันนี้พูดจริงๆนะ
เวลาเรามีตัวช่วยที่ดีชาเขียวชาลอต
เฮ้ย อยากกินอ่ะ อยากกินชาเขียวอ่ะ อุ้ยมีคน F หรือยังเนี่ยเมื่อกี้มีคนมา F บ้างหรือเปล่าไม่ได้ไงไงหน้าดูอะไรละเงยหน้าดู ทุกคนคะมาช่วยกันกด F หน่อยนะ ระวังเสื้อนะ โอ้โห ไม่มีอะไรโปแล้ว ปิดมากกว่านี้ก็คือไม่ได้แล้วนะ มันจะไม่โซเซ็กซี่เลย โคตรป่าป่าแล้วหนึ่ง เอา
ก็มันอร่อยจริง
ก็มันอร่อยจริงนี่นา คืออยากให้อุ้มอุ้มอ่ะเป็นคนกินอะไรต่ออะไรแล้วมันอร่อยพี่มี หนูก็เลยกินให้ดู แล้วสรุปก็ดีจริง เป็นไงล่ะ น้ำหนักขึ้นฉ่ำคำหอม ทุกคนคะ ทุกคนที่มาหาอุ้มมาไม่เอาไม่ซื้อของกินมาให้แล้วนะ ไว้เดี๋ยวร้องขอของกินแล้วค่อยซื้อมาให้ได้ไหมตอนนี้แบบแล้วประเด็นอะเราอุ้มเป็นคนขี้เกรงใจอะคือน้ำหนักขึ้น ไออันนั้นว่าแมตช์หนึ่งแล้วนะขายน้ำพริกตอนนั้น แล้วตอนนั้นอะวันเกิดพอดี
ๆอืม
แล้วแฟนคลับซื้อเค้กมาให้อ่ะ
ไม่ไงเขารู้ว่าถ้าเราจะชอบอะไรเขาจะซื้อแต่แบบของชอบมาให้แต่เราก็
หนู เออ แล้วหนูก็แบบ
ก็ทาน
หนูก็ไม่อยากให้เขาเสียน้ำใจอะแล้วหนูก็กินทุกอันเลย
อืม
ฉ่ำ เค้กสิบเป็นสิบก้อน
เพราะว่าถ้าเกิดกินไม่หมดก็ส่งมาทางทีมงานแล้วทีมงานก็อ้วนเหมือนกันค่ะ
เออ อย่าหาทำนะ หลังจากนี้ห้ามซื้อของมาให้ก่อนนะ ค่า F แล้วหกใบจากกลุ่มลูกเม่นเฮ้ยเอาดีน่ารักอ่ะ
กลุ่มลูกเมนู
ล กๆดันดันดันอะไรอะนี่ไงอ่านแล้วน่ารักมากเช็ดหน้าจอหน่อยแสงอ่าทุกคน
นี่เราเปิดประทุนคุยด้วยเลยนะ
เออ นี่เห็นไหมนะ เพราะว่าปิดปุ๊บอะ หน้าข้าจะไม่สวยไงมันต้องรับแสง หน้าควีนโอ้มันจะไม่สวยไม่กินเท่ากับกินไม่หยุดขอร้องอย่าเซลแต่ว่าไม่รับของกินแล้ว แต่ถ้าตอนไหนแบบอยากกินอะไรแล้วต้องซื้อมากิน <laughs> ทุกคนคะมาช่วยกัน F หน่อย F เท่าไหร่ได้เป็นแฟนพี่อุ้มคะเฮ้ย
เอฟมาก่อน
F มาก่อนค่อยว่า เราทำการศึกษากันได้แต่ตอนนี้ช่วยกัน
เราจะได้แบบใดก็แล้วแต่
F หน่อย ชีวิตแบบใดอ่ะพวกเอง โถเองจะมาขอเป็นแฟนกันสุ่มสี่สุ่มห้าแต่ไม่ช่วยค่า F บัตรแบบนี้มันก็ไม่เก๋นะ
อืม
พี่มีมียาดมไหมอ่ะหนูลืมหยิบมา อยากฟังพี่อุ้มร้องเพลงค่ะร้องในดีไม่ได้นะคะลิขสิทธิ์จะ กินกระบาลพวกเรานะคะทุกคนแต่ว่าทุกคนสามารถมา F บัตรแล้วก็ไปดูในวันงานได้บอกเลยว่าจึงจังปาจิโกะอยู่แล้ว
ได้เจอ สองพันยี่สิบสาม แล้ว ถ้าใครคิดถึง สองพันยี่สิบสอง ก็ได้เจออีกด้วย
เฮ้ย เอวี่วันเหรอ
เกือบ
เฮ้ย
อุ๊ยอันนี้ก็หอมนะแม่กุหลาบ
เหรอ
ใช่
กินข้าวบ้างนะคุยจะกินแต่คนเฮ้ยพูดเป็นเล่นไปอ่ะ ขอเห็นหน้าพี่หมีสองวิอ่ะพี่หมีให้เห็นแล้วมาช่วยกันเอฟบัตรด้วย
มาคอนเสิร์ตด้วยเผื่อมีเซอร์ไพรส์
เออ เฮ้ยหรือคุยหมีจะร้อง เฮ้ย เอาดีเดี๋ยวหนูดมจากฝาก็ได้
ก็บอกให้เอฟมาก่อน
ดารามาขอเป็นแฟนไหมคะเราไม่หลงประเด็นวันนี้เรามาขายบัตรอะ ทุกคนมาช่วยกัน F ก่อนเองต้องโทษตัวเองบ้างนะเออก็โทษรู้แล้วก็โทษตัวเองอยู่แล้ว ไม่ แต่ก็คืออยากหาตัวจบเหมือนกันไงอยากหาแบบที่จบ เอฟ ซี พี่มีเฮ้ยจะ F F บัตรเลยเร็วเอฟ
เออเออ
ซี ควีนมีอะควีนมีเขาก็มี เอฟ ซี นะเห็น ดอก
F มาก่อนเดี๋ยวจะวิ่งอยู่หลังเวทีให้เห็น
เฮ้ย เออเออเออหรือควีนมีจะขึ้นไปร้องเพลงอ่ะ เราลืมคู่จิ้นอีกคู่นะประจำกองอ่ะ มีเต่านะ ทุกคนอย่าลืมนะมีเต่านะของจริง มีเต่าคือของแท้มีเต่าอิสเลียว
อืม จะบอกว่าของที่ระลึกที่ทุกคนจะได้ไปอ่ะที่ที่
เป็นรูปควีนหมี่กับควีนเต่าจุ๊บกัน
โอ๊ย
อันคัด
คนหนีหมดแล้ว
เออ
ไม่จะแบบจะไปว่ามันเป็นแบบอะไรที่สดใสน่ารักกุ๊กกิ๊ก เออ
ไม่ควีนหมี่รู้นี่ยังไม่รู้เลยนะ ควีนหมี่ควีนท่าช้างเฮ้ย
ไม่รู้ เฮ้ย
เอาดีทุกคนคะมาช่วยกัน F บัตรก่อนเดี๋ยวขอย้ำอีกรอบ
สาระก่อนสาระ
งานนะคะจะจัดวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ เอ็ม จี ไอ Hall หรือที่ทุกคนทราบกันดีคือโชว์ ดี ซี นั่นเองนะคะเดินทางสะดวกมากๆเดินทางง่ายมากๆนะคะและที่สำคัญที่จอดรถแบบฉ่ำคำหอมเลยจะปั่นจักรยานมาก็ได้จะนั่งวินมาก็ได้หรือจะนั่งรถ โดยสารประจำทางก็ได้หรือจะขับรถยนต์มารถสิบล้อเราก็มีให้จอดนะคะไม่ต้องห่วงอุ้ยคุณแพลวแพลวสามพันห้าแล้วกับสองอ้ายแคร์แบร์ส้มพี่อมจำได้ไหมจำได้เดี๋ยวกลับไปถึงห้องเดี๋ยวถ่ายแคร์แบร์ส้มเลยนะ
อ้าวได้มาอีกแล้วเหรอ
โอ้โห
เธอต้องเปิด museum แล้วอย่างนั้นอะ
museum Care Bear แคร์เหมียวอ่ะไปถึงไหนแล้วรถสิบล้อก็มีให้จอดนะคะทุกคนและหรือ จะมากับเพื่อนนะคะก็ได้เกาะรถเพื่อนมาแบบเฮ้ยมาด้วยก็มาได้
เห็นเห็นมีคนเม้นอยู่ว่าแบบเหมือนอันนั้นมันอยู่โคราชมั้งยังไงเนี่ยแหละว่าถ้าเกิดมาเขาก็จะแบบว่าให้ติดรถมาได้มาด้วยกันเลย
เออ ลองลองนะ ลองลองแบบว่าลองหาเพื่อนว่ามีบางทีอ่ะแบบในด้อมอ่ะมันมีคนที่เขามาจากจังหวัดเดียวกันนะถ้าเกิดมาด้วยกันได้มันก็จะดีนะสำหรับน้องๆหนูๆแล้วก็มาย้ำในเรื่องของราคาบัตรราคาบัตรมีทั้งหมดสามราคานะคะ สามพันห้าร้อย สองพัน แล้วก็ หนึ่งพัน สิทธิพิเศษของ สามพันห้าร้อย คือจะได้ร่วมงานแฟนมีตที่จะจัดตอนบ่ายสองเป็นต้นไปนะคะแล้วก็ได้เลือกที่นั่งโซนด้านหน้าแถมที่สำคัญได้ ของที่ระลึกกลับไปด้วยบัตร สองพัน นะคะบัตร สองพัน ได้เลือกที่นั่งได้ในโซนด้านหน้าเหมือนกันนะและก็ที่แล้วก็มามาในเรื่องของบัตร หนึ่งพัน บัตร หนึ่งพัน ก็คือจะ เต้น หรือจะเป็นในส่วนของการยืนแบบ
อืม
แต่ซื้อมาก่อน
ยืนเลย
ยังไงได้เจอพวกเราครบอยู่แล้วนะครับผม เบฟร้องเพลงคู่กับเจทุเรียนขอร้อง เอาเถอะว่ะ มีที่จอด private jet ไหมมีค่ะ หรือจะแบบนั่งลำใหญ่มาก็ได้ เดี๋ยวจะหาควีนอุ้มหาที่จอดให้เอง กลุ่มปิดมีไหม ขออนุญาตยังไม่ตอบในส่วนนี้นะคะ เราจะไปตอบในชั้นศาล ควีนอุ้มไปงานไหมไปเซ
อย่ารอกลุ่มปิดมาเลยมาเลยมาเจอกัน
นี่ก็ต้องไปปะ นะคะ ทุกคนงานจัดวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ คือไม่ได้มีแค่ทีม สองพันยี่สิบสาม นะสำหรับคนที่คิดถึง สองพันยี่สิบสอง ก็มีมาให้เห็นแน่นอนจะมีควงเอวไหม สิบเจ็ด นี้ โอ้โห จะควงตั้งแต่หัวลงไปเลยละอาดิอะ เวฟมีที่ที่จอดคือสูบน้ำไหม เอ๊ะ ยังไงนะ เอาใหม่ เอาใหม่ บัตรราคาไหนได้จับมือควีนมีซื้อก่อน ซื้อก่อน ซื้อเลยกด สามพันห้าร้อย เท่ากับหนึ่ง
อ่าใช่
วงเล็บด้อมควีนมี เดี๋ยวนี่จะลากควีนมีไปให้จับมือเอง ควีนอมเต้นลีลาดไหม ขอร้องหาคนมาสอนดิ ทุกคนคะมาช่วยกัน
เอ้าใครจะสอน
F ด้วยนะเมื่อ ใน อยากเจอควีนอุ้มต้อง F บัตรเรานะ นาทีนี้ก็ต้อง F มาหาเราแล้วล่ะ สวยจัง ไม่เถียงนะ ยอมรับโดยดีเลยอะ เอาเถอะอะ ในงานมีโอบเอวมีไหมขอร้องเดี๋ยวจะแจ้งความนะ แจ้งความนะ
พวกแกแรงตลอด
ละราคาไหนได้จับมือแฟนเอง เอาดีๆนี่โสดนะ ยังหาอยู่ในโหมดแบบ โสดสนิทสิทธิ์สายหน้าเลยอะทำยังไงดีอะ อย่ามาโทษว่านี่มีฝงมีแฟนนะ อย่าใช้พวงเอวควีนอมไม่ทันฮะ เอาใหม่ นี่เข้าใจอะไรผิดเนี่ย ทุกคนคะมาช่วยกัน F ในงานมีบัตรจุ๊บไหลไหม ขอร้อง อันนี้แคป เตรียมฟ้องอีกหนึ่ง อย่ามาทะลึ่งเบเบนะ รักเองอะแน่นอนก็ต้องรักข้าแล้วแหละเวลาเนี้ย ทุกคนมาช่วยกัน F อยู่นะป๊าป๊าเข้ามาดูปะเนี่ยเดี๋ยวข้าจะโดนทุบหลังเองมีสิทธิ์ เองมีสิทธิ์ควีน มีด้วยออกควีนอมแน่นอนอยู่แล้ว แน่นอนอยู่ละ ช่วยกัน F หน่อยจ้า ถูกต้องมากเดี๋ยวมาช่วยกัน F ด้วยนะแค่งั้นมามีขอมีแล้วกันนะลูก
วันก่อนไอ้นี่เพิ่งย้อนกลับมาเองวันที่เรายังแบบ อยู่ด้วยกันสามคนอะ ที่เราไปกอง
ว้า
<laughs> มันอยู่ใน story
ย ควีนมีอ่ะ
แต่ไม่กล้ารี
ขอร้องช่างมันเถอะอะไรที่มันเป็นอดีตเราก็จะปล่อยผ่านไปเหมือนกัน F F ได้ไหมได้ ได้อยู่แล้ว F ก่อนแล้วก็มาเลยบัตรหนึ่งพันจะมีโอกาสเห็นภาพหอมไหลไหมโถเอ้ย
ใครหอมใครอะ
ใครหอมใครควีนมีกับควีนเต่าเขาหอมกันอยู่แล้วเขาไม่ได้หอมกันแต่เขาจุ๊บกันโชว์เลย
วันนั้นมีหลายคู่อยู่นะคู่ใครคู่มันจริง
เออคู่ใครคู่มันและคู่ที่เป็นไฮไลท์ของคอนเสิร์ตนี้ก็คือมีเต่า จุบกันแน่นอน
มันจะเกิดอาเพศไหมคะ
ไม่ ควีนหมีควีนเต่าจุบกันออกสื่อครั้งแรก นะคะทุกคนมาช่วยกัน F หน่อยแล้ว อย่าเที่ยวดื้อนะ อย่าเที่ยวมึนใส่ ขอดฮะอย่ามัวเซลควีนการ เอฟ เอฟ เห็นไหมล่ะเนี่ยถูกต้อง ติดป้ายให้เลย number one อะไรอะอยากเป็นคนไทย number one อะไรอะอยากเป็นคนไทยฮะ เราทุกคนเป็นคนไทยนะ เวลาอยู่กับมีนาคนละอย่างเลยเฮ้ย พูดเป็นเล่นอย่ามาทำอย่างนี้นะ ทุกคนคะมาช่วยกัน F ด้วยนะคะงานใกล้จะถึงแล้ว วันที่สิบเจ็ดนะทุกคนตั้งใจ ทำคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมามากๆแล้วทุกคนก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะโชว์ skill ทุกๆอย่างในงานนี้อยากให้ทุกคนมาเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของหลายๆคนที่จะได้แสดงศักยภาพในส่วนของการร้องเพลงในส่วนของการโชว์ เราประกวดจบไปแล้วเราประกวดใน part ของนางงามเสร็จไปแล้วแต่ตอนนี้มันคือ การดันตัวเองมาในอีก บริบทหนึ่งในการที่เราจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเราสามารถเป็นอย่างอื่นได้อีกนะที่ไม่ใช่นางงามเออมันคือมันเป็น
มันคือ challenge แล้ว
talent แล้วก็เป็น challenge ใหม่ๆด้วยสำหรับตัวของพวกเราเองนะกับตัวของอุ้มก็คือ มันเป็นเรื่องที่ใหม่มากตอนนั้นที่ทุกคนเห็นป่าว่าอุ้มร้องห่มร้องไห้ยิ่งใหญ่อลังการมากที่แบบตกตุ๊บไปรอบนั้นใครจะไปรู้ว่าว่าวันเนี้ยอุ้มจะได้แบบมีคอนเสิร์ตได้ขึ้นคอนเสิร์ต ในฐานะของแบบ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ทุกคนเราผ่าน เรื่องราว หนักหนามาด้วยกันแต่วันนี้เฮ้ยมันเหมือนแบบสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆเพราะว่ามันก็คือได้ทำตามความฝันอีกครั้งหนึ่ง อีก part part หนึ่งของชีวิตเลยมันสำคัญกับชีวิตอุ้มมากๆเหมือนกันอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะ ดีใจมากๆราคายังไงซีเบฟย้ำอีกรอบโอ้โหชอบมาก ราคาบัตรนะคะมีทั้งหมดสามราคาราคาจะมีอยู่ที่ หนึ่งพัน สองพัน แล้วก็